สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะน้องแพทนี่เจอกัน
สวัสดีพี่สานะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุดสวยค่ะ
สุดสวยค่ะ เอาใครอยากสวยให้สุดนะคะ ก็ต้องดูสุดสวยค่ะอืม
ใช่ค่ะ วันนี้แพตตี้อยู่กับพี่สา
ใช่แล้ววันนี้พี่สาก็อยู่กับแพตตี้
แรงตรงเนี้ย มันแรงตรงเนี้ยที่จะพูดกับกันทำไมเนี่ยตรงนี้แหละ
เออนะมันจะได้แบบว่าโอเคไง match กันเพราะวันนี้เสื้อผ้าก็
เออ อ่า
match
โอ match มาก
เออผมก็ match
เดี๋ยวนี้เราแต่งตัว match หมดเลยนะ
เออผมก็ match นะคะเอิ
เล ศ
อ
คุณแม่ต่ำไปต้องสูงกว่านี้คุณลูกสูงมากดูสิ
ฮะจริงป่ะนี่นิวจิ๋วหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ ไม่รักไม่ต้องมาแค่ขึ้นมา
แทบไม่ต้อง
ใช่ไหม
นิวจิ๋วหรือป่ะเออถือว่าเป็นออฟพองศักดิ์
โอ้ตายดีๆนะคะ อ่าต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนะ
อ่ะ
แล้ววันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องราวของเทคโนโลยีศัลยกรรมอยู่ค่ะ
ใช่แล้วอุ้ยพอบอกว่าเรื่องศัลยกรรมนี่พี่ตาโตเลยนะ
เพราะชอบมาก
เพราะว่าอืม
หืม
<laughs> ชอบศึกษา
ค่ะ
แต่ว่าหลายคนนะคะก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละเจ้าแม่โอ้จริงๆไม่ได้เจ้าแม่แต่ว่าเราศึกษาเยอะเราก็มีความรู้เยอะบอกต่อ่คนไปเยอะวันนี้เนี่ยมีความรู้ที่อยู่ในนี้เยอะมาก
เออ อืม ใช่ ใช ใช่ แต่ว่าก่อนอื่นต้องมาเกริ่นข่าวบันเทิงแบบ
อืม ได้เลย
แซ่บๆเบาๆก่อน
อะไรล่ะ
เนื่องจากว่าคุณน้องเนี่ยก็ได้รับทราบข่าวนี้มาเมื่อเช้านี้ไง
อืมอืม
คือรายการเราก็แน่นนะเนาะ เรื่องของบันเทิงอะเนาะ
อ๋อ เนาะแน่นหมายถึงเมาแน่น
ไม่ เมาแน่นค่ะ เมากับอีกระเทยคนนึง
<laughs> โอ้จริงเหรอ
อืมอืม
ช่างแต่งหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วเมากันนะเรื่องนี้นะเขาบอกว่าปุ๊กลุกคืออย่างนี้
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
คุณกรณ์เค พีเอ็นกับคุณหนูเล็กทายาทปาร์คในเลิศอ่ะเขาหย่าร้างกันแล้ว
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อที่เขา ที่เขาแต่งกันใหญ่โตยิ่งกว่าใช้เงินแบบหืม
เขาแต่งกัน ยี่สิบล้านนะงบการแต่งงานอ่ะ
แม่เจ้า
คุณแม่แล้วเขาหย่าร้างกันเมื่อห้าเดือนที่ผ่านมาจดทะเบียนหย่านะจ๊ะ
โอ้แพงมาก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคบมาแค่เดี๋ยวสิบสองเอ๊ะกี่เดือนสิบเอ็ดเดือนหรืออะไรปะ
คบกันมาปีกว่าปะปีนึงปะ
ไม่ใช่แต่งงานอะ
อ๋อแต่งงานใช
ระยะพอ่ตั้งแต่แต่งงานมาแล้วอยู่เนี่ยสิบเอ็ดเดือนปะ
ประมาณนั้นแล้วห้าเดือนแล้วก่อนที่นักข่าวจะรู้เรื่องอีก
เดือนนะ เอ้าจริงดิ
จริงหย่ากันมานานแล้วแยกกันอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อซะอย่างนั้นนะคะ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยมันมีข่าวล่าสุดคือปุ๊กลุกเกี่ยวอะไรคือปุ๊กลุกเนี่ยสนิทกับคุณหนูเล็ก
อ้าว อ
ก่อนหน้านี้ปุ๊กลุกก็มีข่าวกับไฮโซแท็ที่เป็นน้องชายเขาจำได้ไหมคะ
ืม เออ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 
ที่ไฮโซออกมาด่าว่านู่นนี่นั่นน่ะ
เออเออเออ
ซึ่งจริงๆแล้วป่าเขาไม่ได้มีอะไรเลยปุ๊กลุกนางก็สนิทกับพี่หนูเล็กแล้วงานเมื่อสองสามวันที่ผ่านมามันมีงานงานหนึ่งที่ปุ๊กลุกอะไปงานเดียวกับพี่หนูเล็กนางนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน
อ๋อ ค่ะ อืม อ่า
แล้วก็มีนักข่าวสองคนอยู่ดีๆก็บุกเข้ามาในห้องแต่งตัวมาขอสัมภาษณ์คุณหนูเล็ก
บุกเลยเหรอ
บุกค่ะเพราะทุกคนพูดืเป็นเสียงเดียวกันว่ามาได้ไงวะนักข่าวต้องอยู่ข้างนอกปะ
อ ม ใช่ใช่ใช่
เข้ามาห้องแต่งตัวได้เหรอ
เพราะว่าถ้าเข้าห้องแต่งตัวได้คือต้องเชิญมา
ถูก
อืม
แล้วทีนี้ก็แบบกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันมีข่าวหลุดออกมาว่าปุ๊กลุกกันนักข่าว
อ้าวกันนักข่าวให้พี่หนูเล็ก
ใช่
เอาเขาก็แบบว่าเป็นพี่เป็นน้องเหมือนอะ
เหมือนเราอย่างนี้ปะ
อาจจะแบบเออเหมือนกับแบบพี่เดี๋ยวก่อนละกันพอดียังไม่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ป่ะเออ
เออ อะไรอย่างนี้ปะแต่เปล่าปุ๊กลุกบอกว่าปุ๊กลุกไม่ได้กันเขาบอกว่าถ้าเขาจะทำแบบนั้นเนี่ยเขาเคลียร์เรื่องตัวเองก่อนไหมเพราะตอนนั้นเขายังมีเรื่องอยู่เลย
เอาเหรอ
เขาขอเคลียร์ข่าวตัวเองก่อนไหม
คือคือที่ที่นักข่าวเข้าไปอ่ะแล้วมีข่าวอย่างเงี้ยเพราะว่าเคลียร์ตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พี่คะอย่าพึ่งคือกันพี่หนูเล็กแต่กันตัวเองด้วย
อย่าเพิ่ง เอออะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีอะไรปุ๊กลุกเองไม่ได้กันแล้วก็ข่าวก็เคลียร์ไปให้เขาเคลียร์กันเองเขาบอกมันไม่ใช่เรื่องของเขา
เออ อืม เออนะคะเออตรงนี้แหละแล้วมันเอ๊ะเดี๋ยวนะปุ๊กลุกมาเกี่ยวกับศัลยกรรมได้ยังไงอ่ะ
ตรงนี้ล่ะ มันต้องเกี่ยวไหม
เออเราพูดเรื่องศัลยกรรมนะ
แล้วมันต้องเกี่ยวไหมไม่มันต้องเกี่ยวปะความบันเทิงเนี่ยในช่วงแรกที่เกริ่นไปพูดถึงปุ๊กลุกเนี่ยนะต้องบอกว่าที่เกี่ยวกับศัลยกรรมเพราะว่าหน้าเธอแล้วก็ร่างเธอมี
<laughs> เออ ค่ะ
generation ในการเปลี่ยนแปลง
เอาเหรอเขาบอกเขาไม่ได้ทำนะ
แต่เขาก็อาจจะไม่ได้ทำจริงๆนะ
ปุ๊กลุกไม่ได้ทำอ่ะเออปุ๊กลุกไม่ได้ทำอ่ะ
ก็ไม่รู้ แต่นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของปุ๊กลุกค่ะ
เนี่ยนะคะ ปุ๊กลุกไม่ได้ทำปุ๊กลุกสวยขึ้น
แต่ปุ๊กลุกสวยขึ้นจริงๆอาจจะเป็นจากการแต่งหน้าด้วยแล้วผอมลงด้วยหรือเปล่า
อืมปุ๊กลุกสวยขึ้น อะไรหรือเปล่าเพราะตอนนั้นเป็น baby fat อยู่หรือเปล่า
อะไรอย่างนี้
เออเหมือนเราไงเอ่อ
ใช เราไม่ได้ทำเลย
เราไม่ได้ทำเลยหมอทำ
เอออย่าแรงค่ะ นะคะ
<laughs> เอ้าหมอฟันไง
อ๋อหมอฟันทำเออใช่หมอฟันทำ
จัดฟันเธอไม่ถอนเหรอ หมอเขาจะถามเลยนะว่าคุณอยากได้หน้าเปลี่ยนไหม
เออใช่
ถ้าหน้าเปลี่ยนปั๊บจับถอนหมดเลยจ้ะ
ใช่แปดซี่เลย
เออแล้ว แล้วก็แบบเหมือนกับว่าบีบเข้ามาเพื่อให้ตรงเนี้ยเล็ก
ใช่
เออมันมีอย่างนี้ด้วยนะศัลยกรรมฟันนะเออ
ค่ะซึ่งหลายคนก็มองว่าปุ๊กลุกทำแน่นอนเพราะว่าดูจากหน้าที่เปลี่ยนไปมากๆนะซึ่งตรงนี้
อืม <laughs> เธอไม่ต้องเน้นขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ก็มันมากจริงๆอ่ะลูกรู้สึกว่ามันมากจริง
<laughs> เออนะคะนี่นี่คือรูปซ้ายเนี่ยคือรูปที่เข้ามาตอนแรกเลยปะ
ๆค่ะ
แล้วก็รูปขวาล่างสุดคือปัจจุบันปะ
ขวาล่างสุดคือปัจจุบันค่ะใช่อ๋ออ๋อขวาล่างสุดยังไม่ปัจจุบันเพราะปัจจุบันกว่านี้คือเธอผอมลง
ปัจจุบันใช่ไหม ผอมลงกว่านี้
ผอมลงแล้วหน้าเป็น V shape กว่านี้อีก
โอ้ยนวัตกรรมเขาไม่ต้องผ่าตรงนู่นตรงนี้แค่ V shape แบบเป็นแบบเออเลเซอร์อย่างนี้ก็ได้หรือฉีดก็ได้อย่างนี้เออมันก็
ใช่มัน สามารถผอมเร็ว เออ ใช่
shape แล้ว
นะคะ ก็อย่างที่บอกละค่ะนวัตกรรมเดี๋ยวนี้มันเยอะมากเทคโนโลยีเราเลยพูดเกริ่นถึงปุ๊กลุกแต่ถามว่าเขาทำหรือเปล่าอันนี้ต้องไปถามเขาเองเราไม่สามารถตอบได้
อืม ค่ะ ใช่แต่ถามว่าเราทำไหมทำค่ะ
ทำค่ะนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะแต่วันนี้นะคะพี่สาขาต่อในช่วงเช็คความสวยเนี่ยเรื่องของความผอมเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องดูดไขมันแล้วเขามีนวัตกรรมฉีดเข็มเดียวก็อยู่
<laughs> ทำค่ะ ค่ะ อืม ว้ายจริงเหรอ
จริงเข็มนิดเดียวเอง
นี่พี่จะบอกว่านะพี่เป็นคนต่อต้าน
ทำไมอ่ะ
เรื่องของการกำจัดไขมัน
ทำไมอ่ะ
โดยการผ่าฉีดอะไรก็แล้วแต่
ทำไมอ่ะ
ที่ทำให้ไขมันมันออกไป
เออเออทำไมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะจริงๆแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากมีไขมันคือคุณต้องไม่กิน
อืม
ถูกไหมแต่ทุกวันนี้คือเรายังอ้าปากช้อนตักแล้วก็กินอยู่เพราะฉะนั้นไขมันมาได้ตลอดเวลาไม่งั้นคุณก็ดูดตลอดสิอย่างนั้นน่ะ
ใช่ เออ ค่ะ อืม ใช่แต่ว่าในในในทางเทคโนโลยีอ่ะมันเอาไว้สำหรับคนที่แบบอยากจะใช้นวัตกรรมคือให้เห็นผลอย่างรวดเร็วไง
อืม หมายถึงคนที่มันเพละไปแล้ว
เพลไปแล้ว
แล้วอยากจะกลับมาใหม่
ถูกคุณรู้ยังเคยไปฉีดคาร์บอกซี่
โอ้
คุณลูกเคย meso fat carboxy ทุกอย่างแล้วค่ะ
คุณแม่ก็คาร์บอกซี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ใช่แต่มันไม่ได้ช่วยอะไร
จะมาเล่าให้ฟังที่สุดเลยแต่
เออ ใช
เอส เอ็ม เอส
่
ตอนนี้นะ เราให้เขาทิ้งกันไว้ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เราจะได้อ่านนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ เอส เอ็ม เอส นะคะ ขึ้นให้แล้ว นี่ สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก นะคะ
ค่ะประเด็น เอส เอ็ม เอส นะคะก็คือคุณจะมีวิธีวิธีการลดน้ำหนักด้วยการออกกำลังกายหรือว่าการฉีดคาร์บอกซี่ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ค่ะ อืม อ่าก็คือพูดง่ายๆว่าธรรมชาติหรือใช้แบบว่าพวกวิวัฒนาการแบบเนี้ย
อืม ถูกต้อง
เข้าไปนะคะอ่ะก็ส่งกันมาเยอะๆแล้วกันความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังอย่างแน่นอน แล้วก็จะเมาส์ที่สุดวันนี้
ใช่นะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีนะคะเรื่องของตัวอย่างการฉีดคาร์บอกซี่
<laughs> ค่ะ
เป็นคลิปตัวอย่างค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูเนี่ยนะเดี๋ยวแพตตี้จะพาไปดูใช่
อ๋อ นี่มีคลิปอีกแล้วเหรอ มีคลิปอีกแล้วเหรอ
มีคลิป
คราวที่แล้วก็เสียวไม่หายเลย
เฮ้ยแต่คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเอามาแบบถูกต้องอย่างที่เราเคยโดนมาหรือเปล่านะ
เออ แต่ว่าเรารู้ เราดูก็รู้แหละ
ใช่
อ่ะ นะคะ
พร้อมไหมคะคลิป
พร้อมไหมอ่ะพร้อม
พร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สามารถทำการรักษาลดไขมันส่วนเกิน และกระชับสัดส่วนพร้อมทั้งรักษาผิวเปลือกส้ม หรือเซลลูไลท์ไปในคราวเดียวกัน ได้แก่เทคนิคการรักษาแบบใหม่ คาร์บอกซี่เทอร์มาเฟิร์ม ด้วยหลักการทำงาน โดยการนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ส่งผ่านทางเข็มฉีดยาขนาดเล็กมาก เข้าไปยังชั้นใต้ผิวหนัง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกดูดซึมเข้าไปทำลายเซลล์ไขมัน และทำให้เลือดบริเวณที่ได้รับก๊าซขยายตัว เลือดจะมาเลี้ยงได้มากขึ้น ส่งผลให้มีออกซิเจนมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งออกซิเจนจะเป็นตัวขับไล่น้ำและของเสียที่มีอยู่ระหว่างเซลล์ออกไป ทำให้บริเวณที่ทำการรักษามีไขมันน้อยลง และผิวกระชับมากยิ่งขึ้น การรักษาทำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที และควรรักษาวันเว้นวันจะได้ผลดีที่สุด โดยหลังการรักษาครั้งที่ ห้า จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ทั้งนี้สามารถทำร่วมกับการทำเมโสเทอราพีก็จะช่วยให้ได้ผลที่ชัดเจนและเร็วยิ่งขึ้นครับ
โอ้ยขอบคุณธนพรคลินิกด้วยนะคะสำหรับคลิปดีๆแบบนี้มันก็คือแบบ
โอ้ ค่ะ อุ้ยถูกต้อง
นวัตกรรม
เพราะว่าหมอทำด้วย
ใช่
นะคะ หนูไม่ได้ทำหมอทำ
คุณหมอเป็นคนทำคุณแม่อย่ากัดเขาเออ
<laughs> เออจริงๆแล้วคาร์บอกซี่เนี่ยต้องขอบอกว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ก็บางทีฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยนิยมละ
ค่ะ
เพราะว่าอันตรายเยอะนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีตามคลินิกต่างๆที่เขาไม่ได้เป็นคลินิกที่ถูกต้องนะเอาเครื่องเข้ามาแล้วก็มาฉีด
ค่ะ ค่ะ
พอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเข้าดันเข้าเส้นเลือด
อืม
เออฉีดแล้วแบบจิ้มไปลึกเกินไงเข้าเส้นเลือดตายอย่างนี้ก็มีอืม
เออ ใช่ไหมแก๊สเข้าไปในเส้นเลือดก็ต้องตายนะคะ
ใช่ตายเลยนะคะ แต่ว่าคาร์บอกซี่นี่จริงๆแล้วเขามีประโยชน์นะ
นะ ใช่ค่ะจริงๆมีประโยชน์ในหลาย
เออ
ๆ ด้านจริง ๆ เนี่ยคาร์บอกซี่เนี่ยเน้นเลยว่าแพทย์ที่เป็นแพทย์หมอผิวหนังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอปานดาวขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะเป็นเพื่อนดิฉันเอง
อืม โอ้ดูตรงมายาลาบใช่ไหม
เขาจะบอก ใช่เขาจะบอกเลยว่าคาร์บอกซี่เนี่ย
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของผิวเปลือกส้มไม่ได้ช่วยให้คุณผอมลง
เออใครที่เป็น
หรือ
คือหมายถึงว่าบิดออกมาแล้วมันจะเป็นเปลือกส้มหยุยหยุยหยุย
เป็นเปลือกส้มใช่เป็นเหมือนแบบโลกพระจันทร์อะหลุมอะหลุมอะ
เอออืมอืมอืม
ขึ้นอย่างนั้นนะช่วยได้แน่นอนแล้วก็สำหรับผิวหน้าท้องแตกลายถ้าคุณยอมเจ็บนะ
อืม ค่ะ สอยนะคุณ
สอยค่ะ
ต้องบอกว่าสอย
ว้ายคุณแม
ต้องบอกว่าสอยเข้าที่ที่รอยแตกเลย
่ ใช
แล้วก็อัดก๊าซเข้าไปก๊าซพวกนี้มันจะเหมือนไปแทนที่อ่ะ
่ ถูกต้อง
เออทำให้รอยย่นนั่นอ่ะมันตื้นขึ้นแต่ต้องทำกี่ครั้งล่ะ
ถูกต้องค่ะ โอ้โหแน่นคือจริงๆแล้วคอร์สแน่นนะ
<laughs> เออ
แน่นมากด้วย
ที่พี่ไปฉีดเนี่ยสามสิบครั้งนะ
ถูกต้องต้องทำเยอะมากแต่ว่ามันมันได้ผลแบบคือมันได้ผลแค่เฉพาะเรื่องบางเรื่องเท่านั้นน่ะ
<chuckles> ใช่ ใช่ใช่มันไม่ได้ผลทั้งหมดนะ มันไม่ได้หมายถึงว่าพอคุณไปฉีดสามสิบครั้งอย่างที่เราบอกแล้วเนี่ยมันจะลดฮวบฮาบเหมือนกับที่คุณแบบออกกำลังกายหนักๆหรือว่าอดอาหารอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะอืม
ใช่ ค่ะ ใช่ ถูกต้องอย่างที่พี่สาพูดเลยค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยรู้จักกันแพร่หลายในแวดวงความงามนะคะก็คือการทำคาร์บอกซี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายแพทย์ชลทิศค่ะนายกสมาคมศัลยกรรมตกแต่งแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะเขากล่าวเลยคือเรื่องของคาร์บอกซี่เนี่ยแพทย์ออกมาเตือนแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าสามารถสลายไขมันเซลลูไลท์เฉพาะส่วนได้ในระยะเวลาไม่นานและขั้นตอนไม่ยุ่งยากก็จริงแต่หารู้ไหมว่าคาร์บอกซี่กำลังเป็นภัยเงียบค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย
แล้วคนนะก็กำลังคลั่งผอมตอนเนี้ย
ถูกต้อง
คืออะไรอะไรก็ต้องหน้า V shape อะไรอะไรก็ต้องแบบผอมเหมือนดารา
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าดาราจะต้องผอมเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวไม่สวยคุณจะว่าไง
เพราะอะไร อยู่ในกล้องไงก็อย่างที่เมื่อวานพูดกับพี่ขวัญไปนะคุณผู้ชม
เอ อ อืม
ว่าคุณนะไม่จำเป็นที่จะต้องผอมเท่าดารา
ใช่
ทำไมเนี่ยดาราคนนี้จะต้องผอมแบบนี้เพราะอะไรอยู่ในกล้องมันจะพอดีเล่นละครอย่างเงี้ยกล้องบ้านเราไม่ใช่กล้องเกาหลี
อืม ถูก
กล้องเกาหลีทำให้ผอม
ก็เกาหลีแบบแป๊บ อืมยืดมาอืมแงว
เออกล้องบ้านเราเป็นไงเงา ขยายสุดฤทธิ์โทรทัศน์ยังเป็นแบบบานอีก
นะคะ ไม่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูหน้าผอมเรา คุณซื้อจอนูนค่ะ แล้วก็ก้นใหญ่ๆเออ
เออเออ เออ
จออย่างนั้นนะเราผอม
ใช่ซึ่งแบบว่าถามว่าเออคุณไม่ได้จำเป็นต้องผอมขนาดนั้นปะ
เออ ใช่ แล้วถามคุณลองถามดาราสิว่าเขาอยากผอมไหม
อืม เขาไม่อยากหรอก
เขาไม่ได้อยากผอมนะ เขาไม่ได้อยากอดข้าวอดมื้อกินมื้อนะ
ถ
โอู
ก้
นะอ่ะ
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยมันมีการบาดเจ็บเพราะว่ามันจะช้ำอย่างที่พี่สาเล่าสิพี่สาเล่าสิ
มันช้ำ ก็คือว่าเอ่อตัว pressure pressure คือแรงดันที่เข้าไปของก๊าซนะคะ
ค่ะ
มันจะมีระดับของมัน แต่ที่สาสาทำมาเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงแขน
อืมอืม
เจ็บมาก แล้วขอบอกว่าคาร์บอกซี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปทำตอนอ้วนอะตอนที่คุณมีเนื้อมีไขมันอยู่เยอะๆเนี่ยคุณจะไม่ค่อยเจ็บ
อืมใช่
แต่เมื่อไหร่ที่ไขมันพวกนั้นเนี่ยมันลดลง การแทรกแซงเนี่ยมันค่อนข้างจะถึงเนื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเจ็บมาก
อืม
ดิฉันนอนร้องไห้เลยเข็มสุดท้าย
ใช่
โอ้โห เจ็บสุดๆ และณปัจจุบันนี้ก็คือถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบต่อเนื่อง เนื้อก็ย้วยเหมือนเดิมค่ะ
ถูกต้องอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะถามว่าคาร์บอกซี่จริงๆแล้วเหมาะกับการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแล้วก็อย่างที่บอกหลังจากทำคาร์บอกซี่คุณหมอจะให้รับประทานน้ำสามลิตร
อืม ค่ะ เยอะมาก
เป็นเรื่องจริง
แล้วเขาบอกว่าให้ระบายออกให้มากที่สุด
ถูกต้องมากกว่าสามลิตรได้ยิ่งดีน้ำอุ่นเนาะแต่ของแพตตี้เนี่ยที่เลิกทำเพราะอะไรมันทรมานตอนอะไรรู้ป่ะตอนเอาเชือกมารัดบริเวณพุงที่มีเนื้อตอนนี้ฉันไม่มีแล้วพอดีโทษที
อืมนั่นแหละค่ะ ถูกต้อง อืม อ่าเออ
มันมีเนื้อย้วยๆอย่างเงี้ยเขาจะบีบบีบเสร็จแล้วเอา
เขาบล็อก
เอา เอาเชือกอะคุณผู้ชมมัด
อืม
แน่นมาก
คุณใช้เชือกเหรอ ดิฉันใช้ตัวบล็อก
ค่ะ ไม่ค่ะของดิฉันเป็นเชือกยางที่มันเป็นยืดๆอะค่ะ
อ๋อเหรอ
มัดตรงนี้เพื่อกันก๊าซลงกับเบจิมิ
อ๋อ เดี๋ยวจิมิ
กับใช่
เดี๋ยวจิมิจะเล็กลง
กับตรงนี้เพื่อจะไม่ให้มันขึ้นไปนมเดี๋ยวนมเล็กเออ
เออเดี๋ยวนมเล็ก เล็กแล้วไงนี่ โดนมาแล้ว
แล้วตรงนี้เป็นที่มันทรมานมาก
บล็อกไม่ดี โอ้โหพี่
ก็เนี่ยต้องถึงต้องใช้เชือกบล็อกไง
เป็นลิตรนะ เขาเข้าไปตรงเนี้ยการ์ดอะ
โหคุณผู้ชม
แบบบวมมากคุณผู้ชม
ถ้าเรามีไขมันใต้ชั้นผิวนะมันจะเห็นไขมันขึ้นมาเป็นเม็ดข้าวโพดอะ
อืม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 
ตุ่มตุ่มตุ่มว้าวเหมือนท้องจะระเบิด
น่ากลัวมาก และอีกอย่างหนึ่งที่ทรมานที่สุดคือฉีดน่อง
โอ้ คุณแม่หยุดนะคุณแม่หยุดนะรู้เคยฉีดครั้งเดียวแล้วแบบพอเหอะกูไม่เล็กก็ได้กูไม่เป็นไร
<laughs> เจ็บมาก เออน่องน่องน่องมิฉีดมาหมดแล้วทั้งล่างต้องบอกเลยค่ะบ็อกซี่
โอ้น่ากลัว
เออ แต่ว่าฉีดตรงเนี้ยเป็นป๊อปอายอะ
นี่ ตรงนี้จำได้ไหมหนังไก่อ่ะไม่มีแล้วเนี่ยเอาค่ะ
จำได้หายแล้วนี่ นี่ไปต่อยมวยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ ไม่ได้ต่อยกับสามีนะ
เขาจับ ไม่ค่ะจับปริ้นจับปริ้นอย่างนี้ค่ะแล้วก็สอยค่ะบ็อกซี่เข้าไปบล็อกอย่างนี้บล็อกนมอย่างนี้สองคน
<laughs> อ๋อเหรอ อืมจริงเหรอ
ปิ้นเข้าไปเอ๊ะเจ็บมากไม่ช่วยอะไรเลยจริงร้องแบบร้องเหมือนแบบเหมือน
<laughs> ออกออกมาก็เป็นปีกเหมือนเหมือนเดิม
ออกลูก เหมือนเดิมย้วยกว่าเดิมปะยังไงดีอืม
<laughs> มันเข้าไปไงไขมันไม่มีแล้วมันก็ย้วยสิหนังนะคะ
ใช่เขาถึงได้บอกไงคุณแม่ว่าสามารถใช้ได้ผลในการสลายไขมันเฉพาะที่
อืม อ่า
ลดเฉพาะจุดแต่ไม่สามารถใช้ลดน้ำหนักได้ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะเขาก็จะมีโปรโมชั่นดึงดูดราคามาก
นั่นไง
ให้เดินเข้าไปแบบว่าลอยๆเข้าไปเลยนะ เป็นวิญญาณลอยๆเข้าไปเลยนะเขาบอกว่าเลือกใช้บริการ
ใช่
สิบ ครั้งแก้ไขเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งไม่จำกัดระยะเวลาในการรักษา
นี่ไง
สนนราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย บาท
นี่ไง
ตอนที่ที่ดิฉันทำนะ สามหมื่น
เห็นไหมอันนี้ไงจำกัดระยะเวลาต้องใช้บริการภายในหนึ่งเดือน
อืม เออ
สนนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
เออ หรือถ้าเกิดว่าอยากประหยัดมีให้เลือกแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ
เออมีบุฟเฟ่ด้วยว่ะ
<laughs> คือใช้บริการกี่ครั้งก็ได้ แต่ไม่จำกัดบริเวณที่ทำการรักษานี่
ถูกต้องนี่ไง
โปรโมชั่นก็เยอะแยะกันไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีความรู้สักนิดหนึ่ง เวลาที่คุณจะไปทำอะไร เพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเข้าร่างกายเนี่ยมันอันตรายนะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วผลการรักษาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แบบว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะทำทำไม
ถูกต้องใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึง
อืม
เอส เอ็ม เอส รอคุณผู้ชมอยู่เลยนะเอส
อ่ะ
เอ็ม เอส ก็คือคุณอยากจะออกกำลังกายหรือเลือกฉีดคาร์บอกซี่ฉีดเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปมากกว่าการชอบแบบไหนส่งมาค่ะ
อ่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเบรก
สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหกค่ะ
ได้เลย เดี๋ยวเบรกสักครู่ดีกว่านะคะ เพราะช่วงหน้าเขาบอกว่าสวยให้สุดของเราในวันนี้นะ บอกว่าพวกชอบเมโสทั้งหลายทำปะเนี่ย
ทำหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอออะไรที่ไม่ทำมั่งเล่าเล่าอันนั้นดีกว่า
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ค่ะ
<laughs> เอาเบรกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวไปขุดคุยก่อน
ค่ะ
ไม่มีเหรอจริงเหรอ
ไม่มี